ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพื่อน ไม่ต้องหาแล้วนะครับ มาถอนขนนกนะครับ <laughs> ตอนมาเนี่ยยืนได้แค่นี้นะดู ฝีมือกะโปกกะลา ฝีมือกะโปกกะลา ยืนได้แค่นี้ ก่อไฟติดแล้ว ไหนหัวปลีท่านอ่ะ อี มาป่าใครเขากินหัวปลีกันน่ะ โอ้โห หัวปลีนะ หัวปลี หัวปลีใส่นก ใส่เกลืออีกหนึ่งถุง Nya ceuq nawq nae beu saef-eu. Bar pu jir dawq gar beu mq nga nawq. Arbawq yawgui bae dawq gar beu jeq. Ngaq taq beu ka mawr maqmawr lar aqgar ir maqsiq. Naeq nar beu ka. Ngaq tir meuq kef ma. Paer seu bawq jeq mae taq ardeuv jawr nae beu mae. หิวน้ำนะ หิวน้ำ ไม่ได้กินน้ำมาเลยตลอดทางเนี่ย เดี๋ยวแดกน้ำก่อนนะทุกคน สายน้ำธรรมชาติ เนี่ย คนเกาหลีก็มาเดินป่าได้